โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แฟนๆ League of Legends ประเทศไทยทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเว็บเติมเกมสำหรับเกม League of Legends ครับผมคือผมก็เชื่อว่าทุกๆคนที่เล่น League of Legends นะครับก็อยากที่จะเติมเกมซื้อ skin อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่อยากเติมก็อยากจะเติมถูกๆ แต่ได้ อาร์ พี เยอะๆใช่ไหมครับได้จำนวนเงินเยอะๆผมมีเว็บดึงมาแนะนำครับผมนั่นก็คือเว็บ Gaming Nation ของ True และ ดี แท็ก นั่นก็คือเว็บที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองครับนี่คือเว็บ Gaming Nation นะครับผมอ่ะถ้าเพื่อนๆดูลิงก์ด้านบนนะครับก็วิธีการเข้ามาที่ gaming nation dot d t a c dot co dot th หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้ description ของผมก็เข้ามาได้เช่นกันครับ คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ คือไม่ใช่แค่เติมได้แค่ League of Legends นะ สามารถเติมได้หลากหลายเกมมากๆครับ คือนอกจากเกม แอลโอแอล แล้วเนี่ย ก็ยังมี Identity V Genshin Impact Ragnarok Mobile Ragnarok Next Generation องเมียวจิ Harry Potter หรือ Ragnarok Origin นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเติม League of Legends เนาะ เพราะว่าช่องเราเนี่ยทำเกี่ยวกับ League of Legends นะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเติมผ่าน Gaming Nation ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติม League of Legends ผ่าน Gaming Nation เนี่ย เราจะมีส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ลดเยอะกว่าใคร เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับผม ซึ่งระยะเวลามีจำกัดนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีนี้เท่านั้นครับ อ่าโดยวิธีการนะ ผมสอนตั้งแต่แรกเลยครับ เข้าเว็บมาปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ไปที่ League of Legends แล้วกดเข้าไปเลยครับ นี่รูปยาสุโอะหลังจากนั้นครับเว็บมันจะนำพาเรามาสู่หน้านี้ อ่ะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องล็อกอินก่อนนะครับ อันนี้ผมสมัครสมาชิกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมออกจากระบบสมัครให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะครับ คือถ้าเรามาหน้านี้แล้วเนี่ย เรากดเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิก เรากดมาครับ แล้วก็กดไปที่ลงทะเบียนเลยนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วก็ยืนยัน โอ ที พี ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ากรอกเบอร์โทรศัพท์ปั๊บยืนยัน โอ ที พี เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาที่หน้าเข้าสู่ระบบเลยครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ อ่ะแล้วเราก็ยืนยัน โอ ที พี ครับ อ่าพอยืนยัน โอ ที พี เสร็จแล้วเราก็ล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาที่หน้าเติมเงินกันต่อครับผม เอาละครับขั้นตอนแรกสำหรับการเติมเงินนะครับก็คือเลือกว่าเราจะเติมเงินเท่าไหร่นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สองร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยสำหรับสายที่แบบสายเปย์สายรวยอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมอันนี้เติมกลางๆแล้วกันอ่ะสองร้อยเก้าสิบ บาทครับก็เลือกไปครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อาร์ พี หรือถ้าเพื่อนๆเติม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมมันก็จะได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อาร์ พี ครับแล้วครับขั้นตอนที่สองครับมาถึงขั้นตอนคูปองส่วนลดบ้าง ซึ่งทุกคนที่ดูอยู่ครับสามารถใช้คูปองส่วนลดอันนี้ได้เลยนะ เอาโค้ดไปกรอกได้เลยครับ นั่นก็คือโค้ด VAL ยี่สิบสี่ DEC ครับ December โค้ดเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเดือนเลยครับ จนถึงสิ้นสุดเดือนธันวาคมเลยนั่นเอง ส่วนช่องถัดมาครับนั่นก็คือ จี เอ็น Coin นั่นเอง ซึ่งไอ จี เอ็น Coin เนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้ แต่ว่าเราจะต้องหา จี เอ็น Coin มาจากนี่ครับ สมมุติเราเติม สองร้อยเก้าสิบ ใช่ป่ะ เราก็จะได้ สอง จี เอ็น Coin หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะได้ หนึ่ง จี เอ็น Coin นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะได้ ยี่สิบห้า จี เอ็น Coin เป็นโบนัส ซึ่งนี่ครับผมมันคือตรงนี้เลย ถ้าเรามี จี เอ็น Coin เยอะๆเนี่ยสามารถแลกส่วนลดได้นั่นเอง เอาไว้สะสมนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไปก่อน ส่วนขั้นตอนนี้ครับสำคัญมากนั่นก็คือ Riot ไอ ดี นั่นเองครับ ซึ่งก็คือ ไอ ดี ที่เพื่อนๆใช้ล็อกอินในการเข้าเกม League of Legends เข้าเกม Valorant นะครับผม หรือมีอีกวิธีหนึ่งครับ สามารถกดตรงนี้ก็ได้ครับ ดู ไอ ดี ของฉัน แล้วก็กดเพิ่ม ไอ ดี ใหม่ครับ กดเพิ่มอ่ะซึ่งตรงนี้ผมก็จะกรอก ไอ ดี Riot ของผมไปนะครับอย่าลืม แฮชแท็กข้างหลังด้วยนะเอาละครับพอกรอกทั้งหมดแล้วมากันที่ขั้นตอนสุดท้ายบ้างครับนั่นก็คือขั้นตอนการชำระเงินนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถชำระเงินได้สามช่องทางนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ครับกรณีที่อยากได้ส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมจะเลือกเป็นช่องทางการชำระเงินผ่าน True นั่นเองนะครับผมถ้าไม่สะดวกเนี่ยยังมี คิว อาร์ Code ยังมีผ่าน ดี แท็ก ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะเลือกเป็นการชำระเงินผ่าน True และหลังจากนั้นครับเพื่อนๆก็ทำการชำระเงินแล้วก็เรียบร้อยครับเมื่อเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วก็ถือว่าสำเร็จนะครับและทุกคนก็จะได้ อาร์ พี ไปนั่นเองซึ่งก็จะได้รับส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมบอกไว้แต่ขอย้ำอีกทีว่าถึงแค่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการมาอยู่ในเกมแล้วนะครับแล้วก็ อาร์ พี ที่เราเติมเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อ skin แล้วลองรีวิวกันเลยครับผมมาที่ร้านค้าลับครับดูสิว่ามี skin อะไรน่าสนใจไหมเปิดครับ ฟึบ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 อุ้ยอันนี้น่าสนใจมากครับเพื่อนๆอันนี้เลย Spirit Blossom Yone ครับจัดมาเลยหนึ่งอันก่อนอ่าเรียบร้อยเลยครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับผม Dead Blossom Kha'Zix ครับจัดมาอีกอันหนึ่งผมเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยมากๆนะครับเพราะมันอยู่ในร้านค้าลับมาครับผมเราลองรีวิวกันเลยดีกว่าครับไปโยเน่อ่าเปลี่ยน skin ฟึบได้มาแล้วยังสวยครับผมแล้วก็อีกอันตำแหน่งหนึ่งครับตำแหน่งรองเป็นคาซิกครับแล้วก็เปลี่ยน skin นี่เพิ่งจัดมาใหม่ยังสวยครับมาลุยเอาครับผมเข้าสู่เกมครับมาตอนนี้เราได้เป็นคาซิกนะครับผมก็เจอเวลเวทโอเคไปลุยครับลุยลุยลุยทีมเจเวทครับผมเฮ้ยเฮ้ยโหบนบนบวกกันหนักมากโอ้ บนได้คิวคืนแล้วครับอ๋อฝ่ายฝั่งเขาอยู่ล่างนะเดี๋ยวผมเข้าเวทดีกว่าอย่างงี้โอเคเวทได้ทั้งบูได้ทั้งกบเลยครับ โอ้ผมเพิ่งสังเกตดูมันมี passive ครับดูเอฟเฟกต์ passive ตรงกบที่กำลังติดอยู่มีวงวงรอบตัวด้วยมันเปลี่ยนด้วยนะครับผมเป็นสีฟ้าสวยอยู่ครับสวยอยู่ เอาจริงๆ skin ใหม่ของผมมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเล่นไปเล่นมาก็เริ่มชอบเลยครับถ้าทุกคนอยากเติมเกมอย่าลืมใส่โค้ด วี เอ แอล ยี่สิบสี่ ดี อี ซี ให้ Gaming Nation ด้วยนะครับจะได้ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าเวทต่อ โอเค สวยครับ สวยครับ ได้มังกรด้วย มาแล้วครับ ไอเทมแรก Opportunity อุ้ย บิดแข็งดึงกลางสวยมาก ได้ไหม ไม่ได้ครับ โอ้ยเมื่อกี้เกือบได้ แต่ว่าโหมันมากันสองคนครับ แต่ทีมเราได้เพจอยู่ครับ ทีมเราได้เพจอยู่เมื่อกี้คุ้มอยู่ครับ เฮ้ย กลางดึง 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 ได้ไหม ได้ไหม อุ้ย โอ้โหนิดเดียว สวย สวย ได้มังกรอีกตัวครับ ได้มังกรอีกตัว ได้ล่างได้ด้วยเมื่อกี้สวยครับ โอเค ได้สอง item แล้วสอง item แล้ว ดีไม่ดีไม่รู้ skin ต้องสวยไว้ก่อน อ้าว อีกฝั่งยอมแพ้แล้วครับ จี จี ครับผม จี จี ครับ โอเค สวย skin สวยก็อย่างเงี้ยนะครับผม skin สวยก็ชนะง่ายเป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเคครับผม งั้นก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเว็บเติมเกม Gaming Nation ไว้ด้วยนะครับผม ของทาง True และ ดี แท็ก นะครับ ลดเยอะกว่าใคร โดยใช้โค้ด วี เอ แอล ยี่สิบสี่ ดี อี ซี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ